Peat moss ครับ peat moss เป็นวัสดุมาจากต่างประเทศในเมืองไทยไม่มี มันคือซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมอยู่ใต้ดินเป็นเวลานาน เป็นของที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าของประเทศฮอลแลนด์หรือประเทศโซน เขาก็ขุด ใส่เรือมาขายเรา ในราคาที่ถูกมาก
หาบ้างเนาะ
ไอเนี่ยถ้าเราซื้อแบ่งกิโลเดียวเนี่ยเขาจะขาย25 ถึง 30 บาท ถ้าซื้อยกกระสอบเนี่ย มันก็จะได้กิโลละ5 บาท เป็นวัสดุเพาะที่ดีครับดีเลยล่ะ ตัวมันเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่ เพราะว่า พืชที่ช่วงงอกจากเมล็ดเนี่ยมันยังไม่ต้องการใช้ อาหาร ใส่ไปเลยใส่
ชีวิตมอส
มีใครที่อยากจะ
โรย
ทำไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า
ผมก็อาสา
ไม่ต้องใช้นิ้วกดนะฮะโรย
อันนี้เราต้องพรมน้ำก่อนไหมครับอาจารย์
สเปรย์ที่หลังก็ได้ครับอันนี้มันมีความชื้นอยู่แล้ว แต่ถ้ามันแห้งแกกเลยเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่อันนี้ผมชื้นอยู่สัก 30% แล้ว
ก็ทำ
มอส
ครับในร้านมันชื้นอย่างนี้เลยมันจะแพ็คไว้เลย
ก็จะได้หนักๆเนาะ
มันไม่ได้ชั่งกิโลมันว่าด้วยปริมาตร
อ๋อ
ถุงเนี้ยมัน20 ลิตร
อืม
20 ลิตร350
ครับ มีขายทั่วไป
ตามร้านขายของพวกเนี้ย
อุปกรณ์ทางการเกษตร
ขุยมะพร้าวก็ได้ครับร่อนมันหน่อย
อืม
ดินปลูกใช้แทนได้ไหมครับ
ถ้ามันไม่ละเอียดอย่างนี้มัน ก็ได้ครับทำให้มันละเอียด
ก็ปุ๋ย
ทำให้มันละเอียด
ร้านเพาะชำถุงละ10 บาทเพาะชำใบบัว
ไม่ควรเอานิ้วไปกดเพื่อให้มันแน่น
แทนดิน
เนี่ย มันจะได้ ความหนาแน่นมันจะได้เท่ากัน แค่เอามือลูบไปเนี่ยมันก็เหมือนมันก็แน่นได้ระดับแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้เปาะคีบพอมือพี่เปื้อน ตามองเห็นว่า
ได้อยู่ครับ
อันนี้คือผ่านผมบ่มมาแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่วันอังคาร
พร้อมเกิดแล้วเนาะ
วิธีนี้แบบเดียวกับเม็ดกัญชาเลยนะครับ
ครับ
ถ้าใครจะปลูกกัญชาวิธีเดียวกันเลยนะ
เรียนรู้ไปเลย
คือแช่ให้จมก่อนเพื่อจะคัดเม็ดว่าเม็ดไหนเต็มไม่เต็มแล้วก็พอหลังจากจม
แฉะขนาดนี้ไม่เน่า
ไม่เน่าครับ
แล้วเนี่ย ได้ 12 ชั่วโมงขึ้นไปก็เอาขึ้นมาบ่ม บนทิชชู่แบบเนี้ย
กี่วันครับนั่นที่แตกหน่อนะวันละได้กี่วัน
ผมแช่ไปเมื่อวันอังคารไอ้ผมบ่มไปเมื่อวันอังคารที่30
3 วัน
นี่ไผ่ข้าวหลามกับแดง
อืม
สอง สาม
เราตั้งแกะ
วันที่ 30
คืน30คืน31คืน1
คืนสอง
วันนี้วันคืนที่4 คืน
สี่คืนโอเค
4 คืน
สี่คืน
แล้วเก็บในตู้เย็นเหรอฮะตัวนี้
เก็บเนี่ย
อุณหภูมิห้องปกติครับ แหวกมันลงไปสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ห้ามใช้มือหยิบด้วย
มันจะหักครับ
เอาส่วนที่มีรากอะ ทิ่มลงไป
รบกวนขยายวงนิดนึงได้
ถ้าจะเอาปานีตนะ
จะได้เห็นอันนี้บรรจงมาก
ครับ อ่ะทีนี้ใครที่มือว่างๆส่วนใหญ่จะถือโทรศัพท์กันทุกคนเลย
อัน
อยากให้ทำครับไม่อยากให้ทำ
ไม่อยากทำอยากทำอ่ะ
ลองดูครับ
สองหลุมนี้แล้ว
ไม่เริ่มตั้งแต่นี้เดียวครับ
เอาได้
เอาเป็นแถวเดี๋ยวมัน
เอาตรงนี้ดีกว่า
มันน่า
จะหลง
เอาตรงนี้
จะเอา
เดี๋ยวมันจะหลง
ตรงนี้มันเต็มตรงนี้
แต่พิษมดนะไหมครับ น่าเอาไม้ลูกชิ้นจิ้มก่อนนะ ให้เป็นหลุมเป็นหลุมนะ
เอานี้ดีกว่า เอายัง วายล่วงเลย
ค่อยๆค่อยๆสลับกันเข้ามาครับลองสัมผัสดู คีบดู
ตอนบ่มต้องไปนั่งแกะเปลือกออก
มือสั่นกันนะเอาขาวๆลง
ใช่แกะเปลือกออก
เอาไป
โอเคปิด
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอัน
แล้วแต่เทคนิคครับเปิดรูให้มันซะหน่อยนึง
เครื่องสีข้าว
ผมใช้มือครับใช้มือค่อยๆแกะทีละเม็ด นึกถึงเมล็ดข้าวเปลือก
ขอเล่นเองของอัน
เอาเม็ดข้าวสารออกมา นั่นแหละ
ให้วางเอาขาวๆลง
เป็นแถวก่อนเลยค่ะ
ครับ
ไม่นอนนะคะ
เดี๋ยวลืม
ส่วนขาวๆคือรากของมันควรที่เอาความลงแค่นี้ก็พอแล้ว
ขอ จิ้มเลยได้ไหม
ต้นนะอ่ะ
ยกไม่ขึ้น
ที่หยอดหลุมก็หยอดไปครับอันนี้ เป็นเม็ดที่เราเก็บมายังไม่รู้ว่าข้างใน เมล็ดไหนมันมีเม็ดในมั่งเราไม่รู้ เอาแบบไวๆเลยก็คือ ใส่ลงไป เห็นไหมที่มันทิ้งดิ่งดิ่งตั้งดิ่งดิ่งอย่างนั้นอ่ะอันนั้นน่ะได้ละ เนี่ยอย่างเม็ดเนี้ยเนี่ยเม็ดที่มันเนี่ยได้หนึ่ง อันนี้คือคัดไวๆ
พวกนี้ต้องคนไหมครับเนี่ย
แต่ว่ามัน ไอ้ที่ลงน้ำปุ๊บแล้วมันตั้งดิ่งเลยเนี่ยคืออันนั้นน่ะเปอร์เซ็นต์สูงมาก
มีแน่
แต่ว่าเมื่อเราผ่านไปสักชั่วโมง2 ชั่วโมงมันก็จะเริ่มมีดิ่งลงเปอร์เซ็นต์มันก็จะน้อยลงไปลงไปลงไป อันนี้เป็นเหมือนเป็น indicator อย่างหนึ่ง ของอัตราการงอกของเมล็ดไผ่
เหมือนมันหนัก
ครับ เนี่ยหย่อนลงไปปุ๊บเนี่ยมันมีเม็ดดิ่งเลยเนี่ย
ๆแล้วไอ้ที่จมนั่นน่ะ
เม็ดไหนที่จมก่อนนั้นยิ่งดีนั่นคือแม่งเกิดแน่ๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์เกิด แน่ๆที่ใส่ปุ๊บจมเลยอ่ะ นั่นคือสมบูรณ์แล้ว และไอ้เม็ดที่จมไปช้าๆกว่านี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ก็ น้อยๆลงไปต่ำลงไป นี่คือการ คัดเมล็ดเบื้องต้น เสร็จปุ๊บถ้าเราขี้เกียจแกะมัน ก็เอาไปบ่มแบบนี้เลยก็ได้ แบบนี้เลยก็ได้ครับ หรือถ้าอยากให้มันแบบ ดูดีหน่อยดูเทพๆหน่อย ก็แกะมันออกมา มันก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้ ครับ แช่ก่อนครับแช่เพื่อคัดเมล็ดสมบูรณ์ก่อนแล้วก็มาแกะหรือไม่แกะก็ได้ถ้าเราเพาะเยอะๆเรามามัวนั่งแกะอย่างนี้มันช้า
ก็คือเอาลงปลูกได้เลยครับ
บ่มในทิชชู่เลย
ครับหรือจะไม่บ่มก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย เราก็หว่านไปเลยก็ได้ถ้าเราเพาะแบบเป็นพันๆอะไรเงี้ย
ตอนถ้าเราอย่างนั้นเวลาเราแกะออกมาเป็นต้นๆใส่ถุง รากมันจะติดมันจะพันใช่ไหมครับ
ครับ
หมายถึงว่าถ้าอย่างนี้ก็เป็นต้นเดียวต้นเดียว
ก็อย่าให้มันสูงมากครับอย่าให้มันสูงมาก
อ๋อ ออกมาไม่นานก็
ครับครับ
รีบแยกเลยใช่ไหม
ครับ
เป็นรอยนี้จะงอกไหมฮะ
ดูแล้วไม่น่ามีเม็ดในครับ ทิ้งเลย ไอ้ที่จมๆน่ะคือใช้ได้หมด
แล้วมันต้องโตนานเท่าไหร่ครับถึงจะรู้ว่ามันแปรปรวน
บางชนิดปีเดียวรู้บางชนิด5 ปียังไม่รู้เลยครับว่ามันเพี้ยนหรือมันนิ่งหรือยัง บางคนเพาะมาเว้ยใบด่าง ดีใจกูได้ของดีแล้ว ผ่านไป2 ปีกลับไปเขียวเหมือนเดิมก็มี อย่าเพิ่งดีใจ ผมเพาะมาผมคัดมา5 ปียังไม่นิ่งเลยก็มี ไผ่ตรงใบด่างอะไรอย่างเงี้ย
แช่ไว้นานเท่าไหร่ครับถ้าเราต้องการ ที่จะเลือก
ชั่วโมงเดียวก็รู้เรื่องแล้วครับ
ถ้าลอยคือทิ้งเลยใช่ไหมครับ
ทิ้งเลย กวาดทิ้งไปเลยเนี่ยกวาดทิ้งไป
อย่างนี้คือแกะแล้วถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยเอาไปเพาะได้เลยนะ
ได้เลยถ้าไม่นั่นอ่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะไม่เกิดแต่ถ้าทำเงี้ยเราคัด
มันแกะเหมือนข้าวเปลือกอะครับ
ด้านไหนก็ได้ใช่ป่ะ
ครับเอาแกะไปมันก็จะเจอเม็ดมันข้างใน
เอาออกหมดใช่ป่ะ
เอาออกหมดมันก็จะเปลือกรอบด้านนะครับ
ก็แกะ
ถ้าเราทำเยอะๆเป็นกิโลกิโลอ่ะเรามานั่งแกะเงี้ยมันช้า
ใช่
หว่านไปเลยครับ อันไหนขึ้นเราค่อยถอนย้ายใส่กระถางอีกทีนึงย้ายใส่ถุงอีกทีนึง
ก็คือไม่จำเป็นต้องแกะแบบนี้
ครับอันนี้ผมทำให้ดูว่ารากมันออกยังไงบ่มยังไงให้เห็นภาพที่ปานีตขึ้น ถ้าทำเยอะๆเนี่ย หว่านไปเลย
แต่ก็ต้องคัดอย่างนี้ก่อน
ไม่คุ้ม ก็คัดเบื้องต้นอย่างนี้หน่อยนึงก่อนครับ
คือสามารถเอาเมล็ดสดมาแล้วก็ แบบ แกะมาจากฝักอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราจะเพาะ แต่ถ้าเราไม่เพาะก็
มันเมล็ดต้องแก่ด้วย
หมายถึง
เมล็ดต้องแก่ด้วยแก่ยังไงเขย่า แล้วร่วง
เอาขยะแล้วลวกโอเคค่ะ
นั้นโอเคละ ครับ เกสรยังสวยมีสีอยู่ยังเปียกอยู่ยังไม่ได้ ให้แห้งเขย่าเขย่าแล้วร่วงอ่ะ หาผ้าใบปู
ค่ะ
หรือถ้า เขย่าแล้วเราร่วงแล้วว่าคือมันรู้แล้วว่ามันแก่ก็ตัดลำมาเลยแหละ ตัดมาแล้วมาเคาะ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 แล้วกวาดกระด้งฝัด
ค่ะ
อันนี้เขาใช้กระด้ง กระด้ง กระด้งคือหยาบกว่าน้ำเพราะถ้าแช่น้ำเนี่ยเดี๋ยวมันงอก
อ๋อ
เขาก็เลยกระด้ง แช่น้ำปุ๊บมันมีความชื้นเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็เก็บได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็งอก
กระด้งกระด้งอ๋ออัน
ฝัดข้าวครับ
อ๋ออันไหนเบามันก็จะปลิวไป
มันเอา
ครับ
และไอ้วิธี
ไอ้ที่เลอะที่มันรีบออกนะ
นั่นแหละเอาที่
ที่เคาะเอานี่ได้ทุกสายพันธุ์
ได้หมดครับ
ที่เคยได้ยินที่เขาบอกว่าเอารองเท้า ทุบๆให้มันแตกเหมือนฟังเหมือนจะยากเลยไม่ใช่
อันนั้นเป็นพวกไผ่เม็ดใหญ่หรือเปล่า ไผ่มันหมูใหญ่เม็ดใหญ่ใหญ่กว่านี้3 เท่า
นี่แช่ไว้นานแค่ไหน มันไม่จม
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้ามันยังลอยอยู่ก็คือเอาทิ้งได้ละ ครับ
ไม่ต้องคนมันใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมัน
ต้องคนได้ไหม
ก็ได้ก็หน่อยๆเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างดิ่งๆอย่างเงี้ยก็คือได้เนี่ย
เพราะถ้าอย่าง อ๋อถ้าดิ่ง
อย่างเงี้ยพอได้แต่เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยกว่าไอ้ที่จม
ๆค่ะ
พอเห็นภาพนะฮะ ไอ้ที่ทิ้งไปปุ๊บจมวาบเลยเนี่ยคือนั่นแหละ
แน่นอน
90%
แน่นอน